ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 แรม 10 ค่ำ เดือน 8 ปีมะโรง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน ผู้ที่รับราชการ ทำงานในองค์กรที่มีผู้บังคับบัญชา วันนี้ให้เข้าหาผู้ใหญ่อย่างนอบน้อม โดยที่ไม่ไปมือเปล่า คุณจะได้รับประโยชน์ และความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ ทำให้การงานของคุณเจริญก้าวหน้าด้วยความเมตตาจากพวกเขา เข้าผู้ใหญ่ให้เป็นแล้วจะดีเอง การเงิน การเงินเริ่มดีขึ้น จากที่เคยหมุนเงินอย่างฝืดเคือง วันนี้จะไม่ตึงมือแล้วหนี้สินที่ค้างค้างก็เริ่มเคลียร์ออกไปได้ทีละเปราะ คุณมีเกณฑ์ได้เงินเพิ่มจากงานพิเศษ หรือแหล่งรายได้ที่2ที่3 ทั้งยังรู้จักเก็บออม ทำให้อุ่นใจในเรื่องเศรษฐกิจมากขึ้น บางคนจะมีโชคจากการเสี่ยงอีกด้วย ความรักและครอบครัว คนโสด มีเกณฑ์ที่ได้พบคนในฝัน คนที่คุณจะเอาไปนั่งฝันนอนฝันต่อได้ ก็อย่าให้เสียโอกาส เพราะเอาแต่ฝันคงไม่ได้สละโสดแน่ ส่วนคนรัก ครอบครัว สดใส สนุกสนาน มีความสุขดี ถึงแม้จะเป็นความสุขที่เรียบง่าย สีมงคล สีชมพู ส่งเสริมอำนาจวาสนา ผู้คนเกรงใจ คำพูดน่าเชื่อถือ และชัยชนะต่อคู่แข่ง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความคล่องตัวทางการเงิน โชคลาภจากการเสี่ยงและมรดก เวลามงคล 0 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณชอบฉายเดี่ยว ทำงานวันนี้มีความมั่นใจสูง จะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถ ซึ่งคุณจะทำได้ดี ยิ่งเป็นงานที่เสี่ยง ต้องใช้การตัดสินใจที่เด็ดขาด ก็จะเข้าทางคุณอย่างมาก บางคนจะมองว่าคุณมั่นใจเกินไป การเงิน คุณเจ็บแล้วจำ ใครจะมายืมเงิน หรือหลอกลวงเงินในกระเป๋าคุณนั้น ดูจะทำไม่ได้ง่ายๆอีกแล้ว แม้การเงินจะยังเหน็ดเหนื่อย แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นด้วยความอุตสาหะ ประหยัดมัธยัสถ์ของคุณ ทั้งยังไม่เกี่ยงงาน ทำทุกอย่างที่ได้เงิน ความรักและครอบครัว คนโสดระวังถูกหลอก ถูกล่อลวงให้เสียชื่อเสียงเป็นที่อับอาย อย่าเพิ่งไว้ใจใคร ที่เข้ามามีท่าทีสนใจคุณในวันนี้ ให้ดูกันนานๆ คนมีครอบครัว ระวังบุตรหลานบริวารวัยรุ่น ที่จะถูกหลอกลวงล่วงละเมิด และอย่าไปเที่ยวซุกซนตามแหล่งอบายมุข เพราะจะเกิดปัญหาให้ปวดหัวได้ สีมงคล สีชมพู เสริมอายุมั่นขวัญยืน ความสุขกาย และความสดใสร่าเริงใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมโชคด้านการเงิน การเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์ และลาภลอย เวลามงคล 21 นาฬิกา ถึง 22 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน วันนี้มีเกณฑ์ได้เริ่มธุรกิจเป็นของตนเองตามที่ฝันไว้ คุณมองการไกล และมักเป็นคนที่ถูกจับตามองในองค์กร เพราะมีแววที่จะประสบความสำเร็จเหนือคู่แข่งหรือเพื่อนร่วมงาน คุณกระตือรือร้นในการทำงานเป็นอย่างดี และมักจะทำได้ดี และสำเร็จสมดังคิด การเงิน มีเกณฑ์ที่คุณจะยอมทิ้งรายได้จำนวนมากจากงานประจำ เพื่อออกมาเปิดธุรกิจเป็นของตนเอง ลงทุนเอง และรับความเสี่ยงเอง เพราะเป็นงานที่คุณรักอย่างแท้จริง และอาจจะเบื่อหน่ายกับงานเดิมๆที่ทำมานาน แต่ธุรกิจใหม่ของคุณนี้ ก็มีเกณฑ์ที่จะสร้างรายได้งามๆให้กับคุณในอนาคต วันนี้การเงินไม่ได้ฝืดเคือง แต่ก็ต้องยอมเสีย เพื่อที่จะได้มาในภายภาคหน้า ความรักและครอบครัว ความรักของคนที่มีแฟนหรือมีครอบครัวจะไปได้สวย มีความหวานชื่น อบอุ่นใจ จะมีการพบปะสังสรรค์กันระหว่างคนในครอบครัว บางคู่จะได้รับข่าวดี เรื่องการมีโซ่ทองคล้องใจ ส่วนคนโสด ก็จะไม่เหงา รู้สึกอบอุ่นใจ หรือได้พบรักจากการแนะนำของคนในครอบครัว สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมโชคลาภ และความราบรื่นในการบริหารการเงิน ปัญหาการเงินที่มีคลี่คลายง่ายขึ้น ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมสุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตแจ่มใสสดชื่น มีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน งานก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ยิ่งงานที่เกี่ยวกับการบริหารการเงิน การลงทุนในตลาดหุ้น หรือการเก็งกำไร คุณจะทำได้ดี ซื้อมาขายไปได้อย่างคล่องแคล่ว และสร้างมูลค่าได้มาก งานด้านอื่นๆ คุณก็จะขยันขันแข็ง ทำให้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี การเงิน หากมีคดีความทางแพ่ง วันนี้คุณจะชนะคดี หากทำเรื่องกู้เงิน ก็จะได้เงินตามใจหวัง อุปสรรคทางการเงินจะหมดไป คนที่ค้าขาย และติดต่อกันซื้อขายกันมานาน วันนี้จะสมประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย การเสี่ยงโชค มีเกณฑ์จะได้มากกว่าเสีย ความรักและครอบครัว คุณจิตตก เมื่อนึกถึงเรื่องของคนรัก หรือคนในครอบครัว ก็มักจะเศร้าโศก และมองโลกในแง่ร้าย ซึ่งเป็นการทำร้ายตนเองจนจิตใจห่อเหี่ยว อันที่จริงแล้ว คุณไม่ได้ตัวคนเดียว ยังมีคนที่รักและห่วงใยคุณ แต่คุณเอาแต่สนใจเคล้าเคลียกับความเศร้า จนมองไม่เห็นสิ่งดีๆที่เข้ามา สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมเมตตามหานิยม มิตรภาพแน่นแฟ้น ความรักราบรื่น ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมสุขภาพแข็งแรง สมาธิดี จิตใจสงบร่มเย็น เวลามงคล 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน อุปสรรคในงานยังมีมากอยู่ ถึงคุณจะสู้ไม่ถอย แต่ก็มักจะมีเรื่องให้อารมณ์เสีย ยิ่งในการทำงานร่วมกับคนหมู่มาก จะเกิดความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆให้รำคาญใจ เตรียมใจรับและแก้ปัญหาให้ดี ระวังเรื่องเอกสารที่อาจจะผิดพลาดแบบไม่น่าจะผิดไว้ด้วย การเงิน ความสามารถในการบริหารเงินของคุณจะมีศักยภาพเต็มที่ คุณหมุนเงินเก่ง และทำเงินได้มากในงานทุกแขนง ทั้งยังจัดสรรเงินเพื่อต่อยอดธุรกิจได้อย่างโดดเด่นเป็นที่พอใจ ทั้งยังมีรสนิยม ไม่สุรุ่ยสุร่าย มีเงินเก็บเพิ่มขึ้น ความรักและครอบครัว คนโสดจะได้พบคนที่ถูกใจจากการเดินทางไกล อนาคตอาจจะเป็นคนรัก หรือเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน คู่ที่ทะเลาะกันอยู่ จะได้กลับมาคืนดีกัน มีเกณฑ์ได้พูดคุยกันเรื่องการแต่งงาน ความรักสดใสหวานชื่น สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมความเชื่อฟัง ความอ่อนน้อม และโชคจากคนใกล้ตัว ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความอุดมสมบูรณ์ และความโดดเด่นสง่างาม เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน การงานไม่มีปัญหา แต่คุณควรระวังภาพลักษณ์ของตนเองในทางธุรกิจ หากถือตัว หรือยกตนข่มท่านเกินไป มักจะถูกติฉินนินทา เสียชื่อเสียงได้ง่าย อย่างไรก็ดี คุณก็จะมีงานเพิ่มมากขึ้น มีความรุ่งเรืองดีขึ้น โดยที่คุณใช้ประสบการณ์ที่มีสร้างผลงานให้ตนเองโดยไม่เหนื่อยมาก การเงิน คุณหาเงินง่าย และใช้เงินเก่ง ไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังในการใช้จ่าย จึงทำให้เงินไม่ค่อยจะเหลือเก็บ แต่วันนี้จะมีความช่วยเหลือจากผู้อื่นทางด้านการเงิน แต่ก็เหมือนไม่พอกับการใช้จ่ายตามใจของคุณ ควรระวังการใช้เงินไปกับเรื่องไม่จำเป็น หรือการท่องเที่ยวที่มากจนเกินไป ความรักและครอบครัว ความรักของคุณเติบโตอย่างมั่นคงและเข้มแข็ง คู่รักมีเกณฑ์ได้สร้างครอบครัวที่อบอุ่น คนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบกับคู่ที่เพียบพร้อมทั้งฐานะทางการเงิน หน้าตาทางสังคม และมีคุณธรรม ซึ่งหากคุณประพฤติตัวดีมาตลอด ก็จะได้รับความสนใจ และผูกสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็ว สีมงคล สีเขียว เสริมเมตตา เสน่ห์ เป็นที่รักใคร่ ได้รับความช่วยเหลือ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความเข้มแข็งกล้าหาญ ความอดทนมุ่งมั่น เวลามงคล 22:30 น.ถึง 24 นาฬิกา คนเกิดวันศุกร์ การงาน นักแสดง นักร้อง ศิลปินในทุกแขนง จะโดดเด่นก้าวหน้า ได้รับการยอมรับมากขึ้น วันนี้ไม่เหมาะกับการตกปากรับคำใครในเรื่องงาน เพราะถ้าอารมณ์ไม่ได้ คุณก็ไม่ทำเอาดื้อๆ ซึ่งจะทำให้เสียเครดิตทางการงานได้ ควรเพิ่มความจริงจัง และพลังใจในงานให้มากขึ้นด้วย การเงิน เงินก้อนใหญ่ มาจากงานที่มีสโคปขนาดใหญ่ ผู้ที่ทำงานที่ต้องลงทุนสูง จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ หรืองานที่ต้องใช้มันสมองและจำนวนคนมาก ก็จะสร้างเงินให้สะพัดดีมากในวันนี้ แต่ให้ระวังการหักโหมเกินไป ที่อาจจะทำให้ต้องเสียเงินไปกับการรักษาตัวได้ ความรักและครอบครัว วันนี้คุณไม่มีดวงในเรื่องรักๆใคร่ๆหรือเสน่ห์ดึงดูดใจเอาซะเลยมีเกณฑ์ถูกเทถูกหลอกลวงหักหลังหรือนินทาว่าร้ายให้เจ็บช้ำใจอย่าเพิ่งให้ใจใครอย่าเพิ่งตัดสินใจตกปากรับคำให้คำมั่นสัญญาใดๆกับใครทั้งสิ้นขอให้ผ่านวันนี้ไปก่อนและควรหลีกเลี่ยงการมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวด้วย สีมงคลสีส้มสีแสดเสริมเสน่ห์ความประทับใจความเมตตาต่อผู้พบเห็น ทิศมงคลทิศตะวันออกเฉียงเหนือเสริมสุขภาพกายผ่องใส จิตใจร่มเย็นชีวิตราบรื่น เวลามงคล 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน อาจต้องเหน็ดเหนื่อยกับงานถูกใส่ร้ายนินทาอย่ามัวแต่หมดกำลังใจให้ลุกขึ้นมามีไฟอีกครั้งเพราะหากปวกเปียกก็อาจจะยิ่งโดนรังแกได้วันนี้งดการตัดสินใจสำคัญในงานหรือการตกลงทำสัญญาใดเพราะมีเกณฑ์ที่จะลังเลตัดสินใจผิดพลาดได้การเงิน ใครที่คาดหวังรายได้ในวันนี้จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสมหวังไม่ว่าจะเป็นงานขายหรืองานฟรีแลนซ์ก็จะทำเงินให้กับคุณได้ตามที่ตั้งใจมีเกณฑ์ได้ใช้เงินไปกับการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเพื่อสร้างรายได้เพิ่มอีกทางหรือบางคนก็จะร่วมหุ้นลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆกับคนสนิทหรือครอบครัว ความรักและครอบครัว อย่าคาดหวังกับคนรักหรือคนในครอบครัวมากนักเพราะมักจะทำให้เกิดเรื่องทะเลาะกันมากกว่าที่จะสมดังหวังส่วนคนโสดรักใครชอบใครให้นิ่งไว้ก่อนดีกว่าวันนี้อาจจะยังไม่เหมาะที่จะสานสัมพันธ์หรือคนที่คุยกันอยู่ก็คงต้องรอดูกันไปอีกยังไม่มีอะไรคืบหน้าในความสัมพันธ์นัก สีมงคลสีขาวสีครีมสีเหลืองเสริมความมุ่งมั่นพยายามกระตือรือร้นเข้มแข็งอดทน ทิศมงคลทิศตะวันตกเสริมความร่าเริงร่มเย็นสุขภาพแข็งแรงผ่องใส เวลามงคล 4:30 น.ถึง 6 นาฬิกา